หน้าตาเพิ่งตื่นนะคะ เช้านี้เรามาหาของนะคะ เรามาที่นี่ค่ะ อยู่ชลบุรีนะคะ ไปค่ะทุกคน วัดใหม่ <laughs> ไปไหนพี่ต๊อบ
เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตร
<laughs> เราจะไปตลาดกันนะคะ เอาอะไรอ่ะ โอ้โห
มัดเท่าไหร่คะ
นิ้วจะล็อกค่ะ ต๊อบถือของก่อนพี่ พี่จะอัดไว้ พี่ถือ
มันเรายังเดินไม่ถึง
นี่ค่ะของไหว้เลเวลหนึ่งนะคะ
ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองตลาดมันเยอะอยู่
แล้วเราไปต่ออีก
ถ้วยฟูอันนั้นสวยแบบว่าเอาที่ไปเพิ่มมา
อยู่กันนะคะ กับตลาดดอกไม้นะคะ
เอาเอาเอาไปไปโรยอ่ะเอาไป
ไป อ่าอ่าบิด
เอาบอกเขามีกุหลาบมอนไหมอ่ะ
เรื่องเล่าเช้านี้นะคะ กับตลาดดอกไม้นะคะ
ครบ
นี่แหละ เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
ดูเม็ดเหงื่อ
หน้าสดจากตลาดตอนเช้า
สดมากนะคะวันนี้
ดูหลังเปียกหมดละ
อันนี้เฟยฟู อันนี้เรียกปุยฝ้ายนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเข้าใจผิด นี่คือบรรยากาศการจัดผลไม้นะคะ หลายที่ ไหนของของของหวานนะคะ ใช้
อันเนี้ยไม่ล้มแล้วเดี๋ยวให้ลุงไล่แกออก
เอาเทียนด้วย
ปีนึงแล้ว
เขาทำอันนั้นน่ารักอยู่นะที่เขาทำวิธีการทำอย่างนั้นน่ารักดี
ตั้งโต๊ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่โต๊ะมีอะไรบ้าง ก็จะมีผลไม้นะคะ ห้า เจ็ด เก้า แล้วแต่ความถนัดนะคะ แล้วก็มีเหล้า มีน้ำสี มี มีน้ำเปล่า มีข้าว อะไรเงี้ยค่ะ ยาสูบ แล้วก็มีพวกพวงมาลัยดอกไม้ อันนี้เทียน บันเทิงเหมือนกันนะคะ <laughs> ตอนนี้เราไหว้เจ้าที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอทุกหมดแล้วเราจะมาลานะคะ อันนี้ก็เพิ่มชากาแฟเข้าไปด้วย
เหมือนงานแต่งเนาะ จริงๆฉันก็จัดของงานแต่งได้แหละ แต่ต้องให้เวลาฉัน
ก็ได้
เดี๋ยวเจ๊นั่น
ไว้เดี๋ยวไปไว้โอเวอร์เอา
เดี๋ยวดิ้นอีกเดี๋ยวน้องดิ้นอีก
ขนมแบบดิ้นๆนะคะ
เจ๊ไม่เอาแจกันลงมาด้วยล่ะ
เดี๋ยวน้องดิ้น
ตรงนี้มันพัง
ใช่
ขนมออกกัน
โหยถ้ามีไฟอยู่ตรงนี้เนาะจะเลิศ
ไฟไม่มี
ขนมจะมองไม่เห็นเต็มมือเลย ขนุนอยู่นะเนี่ย ขนุนอยู่ไหนเจ๊มายัง
ไปหมดละน้ำตาเทียนอยู่ตรงนิ้วหนูหมดละ
เอามาเปล่า อยู่ข้างใน
นี่นะคะโต๊ะพิธี
มีตกเหลืออันนึงอ่ะเมื่อกี้
ขอแบบกินไฟดิไปตั้งข้างตรงนี้
ไม่ไม่ได้วางของ
นี่นะคะ
ยืนเป็นประธานก็ได้นะคะ
เก็บไหม คนเดียว
อ่า เขียว ธรรมบูชามหามหาโพ ภาวะโห กิโรกเสฏฐังอภิปูชยามิ ปูชาเทียมะ ปฏิปฏิปูชาธรรมปูชาสังฆปูชา ปูชาคุณบิดา สุภเตเชเส ติเสณบัดนี้ชานุภาพอภินิหาร
โห
พี่ลองเปิดน้ำเลยเหรอคะ มันไม่เปิดเลย
อืมเปิด
<laughs>
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายาวาจาจิตตัง อุปติ ยานิจรินวิสุทธิเทวาปูเช มิ ข้าขอว่าองค์ช่วยเทพทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดินเป็นรอกเป็นชัยณบัดนี้ เมตัญจาสัพพโรกัสมิอาโภคัง
ฝา
อาจะมหาบารมีณได้เงินณ ณได้ทรัพย์ณเปิดขุมทรัพย์ณร้างอาถรรพ์ปีนาคา พันธปริตัง นะโมพุทธายะนะมะพระเมืองพระหลักเมืองพระสยามเจ้าป่าเจ้าเขา ท่านจะอยู่ณสถานมณฑลพิธีแห่งนี้ขอได้โปรดมาอำนวยอวยชัยณบัดนี้เทิน ขอเปิดพื้นธรณีพระแม่ธรณี มา
เนี่ยลมแรงด้วยนะ
แล้วก็เสร็จพิธีแล้วนะคะ เราก็เอาบายศรี มาไหว้ปู่ นะคะ นี่ก็คือเป็นปู่มุสลิมนะคะ ที่วันเราทำพิธีวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ส่วนรายละเอียดในอ่าเรื่องของพิธีบวงสรวงที่จริงก็ ลองปรึกษาพวกอ่าคนที่รับทำนะคะ พวกมืออาชีพเหมือนพราหมณ์อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีพิธีแต่ละคนแตกต่างกันไปนะคะ
ให้น้ำอ่ะอืม มาคือต้องล้างให้หั่นนะ ลงปั๊บ
อ้าวแล้วอันนี้ของ
น่ารักเลย
แล้วอันเนี้ย